สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเอารูปภาพนะครับ ออกมาจากโปรแกรม Microsoft Word นะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ ผมเปิดไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ จะสังเกตว่ามันจะมีรูปภาพอยู่นะครับ ซึ่งเราอยากได้รูปภาพแบบว่าเป็นไฟล์ต้นฉบับของรูปภาพเลยนะครับ ที่ไม่ใช่ไฟล์ย่อไฟล์อะไรอย่างนี้นะครับ ปกติถ้าเราจะเซฟเอาในนี้นะครับ อย่างผมลองเซฟนะคลิกขวาที่รูปนะครับ กดบันทึกเป็นรูปภาพนะครับ ผมเลือกไปที่เดสก์ท็อปนะครับ กดบันทึกนะครับ พอผมมาดูที่เดสก์ท็อปนะครับ พอเราดับเบิลคลิกดูรูปจะสังเกตว่ามันจะเป็นรูปเล็กนะครับ ตามที่เขาย่อไว้ใน Microsoft Word เลยนะครับ แต่คราวนี้ผมอยากได้รูปที่เป็นไฟล์ต้นฉบับมาเลยนะครับ ที่เขามา add ลงใน Word นะครับ ผมก็มีวิธีทำมาฝากนะครับ ก่อนอื่นก็ปิดโปรแกรม Word ไปก่อนเลยนะครับ คราวนี้นะครับ มันจะเป็นชื่อไฟล์ทดสอบเนี่ยนะครับ คราวนี้นะให้เพื่อนๆเปิดExplorer ขึ้นมานะครับ คือเป็นตัวนี้นะของผม เปิดให้มันเป็นหน้าอย่างนี้นะครับ หรือว่า My Computer ก็ได้นะครับ แบบเดียวกัน แล้วก็ให้มาเลือกที่ปุ่ม View ตรงนี้นะครับ ข้างบน แล้วก็ให้เรามาเลือกคำว่า File Name Extension นะครับ ตัวนี้นะครับ ขีดถูกไว้นะครับ พอขีดถูกเสร็จนะครับ ก็ปิดลงนะครับ ขีดถูกเพื่ออะไรนะครับ เพื่อให้มันเห็นเป็นนามสกุลของไฟล์ Word ขึ้นมานะครับ ไฟล์ Word จะเป็น .docx นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ คราวนี้นะครับ วิธีทำก็คือให้เพื่อนๆเปลี่ยนคำว่าจุด docx เนี่ยให้เป็นไฟล์ zip นะครับ โดยที่คลิกขวาที่ไฟล์นั้นๆนะครับ ที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็เลือกคำว่า rename นะครับ แล้วให้เราเปลี่ยนจุดด้านหลังนะครับ เป็นจุด zip นะครับ จากจุด docx นะครับ ลบออกเลยนะครับ เป็นจุด zip นะครับ ตัวนี้นะครับพอเสร็จแล้วให้กด enter ครั้งหนึ่งนะครับ มันจะถามว่าจะเปลี่ยนเป็นไฟล์นี้จริงไหม เราก็ตอบ yes นะครับ กด yes ไป คราวนี้จะเห็นว่ารูปของเราเปลี่ยนเป็นไฟล์ zip ไปแล้วนะครับ Word ของเรานะครับ คราวนี้ให้เราคลิกขวาที่ไฟล์ zip นะครับ แล้วให้เราเลือกคำว่า extract to แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์นะครับ ของผมก็จะเป็น extract to ทดสอบนะครับ แล้วกดเข้าไป มันจะมีโฟลเดอร์ทดสอบโผล่ขึ้นมาหน้าเดสก์ท็อปของเรานะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมทำไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ จะสังเกตว่ามันจะมีโฟลเดอร์ Word นะครับ เข้าไปในโฟลเดอร์ Word แล้วก็เข้าไปในโฟลเดอร์ Media นะครับ จะเห็นว่ารูปทั้งหมดในโปรแกรม Word นะครับ มันจะมาโผล่ที่นี่หมดเลยนะครับ ดังนั้นเมื่อกี้ลองรูปนี้นะครับ รูปภาพที่ผมเอาคือเป็นรูปหมานอนอยู่ตรงนี้นะครับ เรามาดูในนี้นะครับ จะสังเกตว่ารูปจริงมันจะใหญ่ขึ้นนะครับ นี่เป็นรูปต้นฉบับของมันนะครับ ส่วนนี้เป็นรูปที่เราเซฟมานะครับ จะสังเกตว่ามันเล็กต่างกันเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการเอารูปภาพต้นฉบับนะครับ จาก โปรแกรม Microsoft Word นะครับ ที่เราทำการย่ออะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถ เอารูปต้นฉบับมันออกมาได้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะนำวิธีนี้ไปใช้กันได้นะครับ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ